อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ ในช่วงดึกคืนนี้เนี่ยก็จะนำเอาสาระ ที่ สำคัญ มา ให้พี่น้องได้ศึกษาได้ทำความเข้าใจ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การติดสินบนหรือว่าการรับสินบน การติดสินบนเนี่ยเขาเรียกว่าริชวะห์ อาริชวะห์ ซึ่งมัน เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงที่ เมื่อมีการเลือกตั้งนะซึ่งก็ อีกไม่กี่วันนะ ก็มีการเลือกตั้ง นะเลือกตั้ง สมาชิกสภาจังหวัดนะวันที่ยี่สิบธันวา ถ้าจำไม่ผิดนะวันที่ยี่สิบธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พี่น้องที่เคารพทั้งหลายเนี่ย คือการ ที่เรานำเอาเรื่องนี้เนี่ยมาพูดคุยเนี่ย เพื่อต้องการที่จะให้พี่น้องเราทั้งหลายเนี่ยได้ปลอดจาก สิ่งที่ฮารอม คือรายได้หรือการได้มาที่เป็นทรัพย์สินหรือผลประโยชน์ที่ได้มาโดยไม่สุจริต เพราะว่าทรัพย์สินเงินทองเนี่ยที่เราได้มาโดยไม่สุจริตเนี่ย เมื่อเราบริโภคเข้าไปเนี่ย ผลที่ตามมาก็คือหนึ่ง อามัลอิบาดะห์ของเราไม่ถูกรับรอง สอง เนื้อหนังมังสาของเราเนี่ยจะกลายเป็น เหยื่อไฟนรก ในวันอาคิเราะห์ ซึ่ง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้กล่าวไว้ ชัดเจนในเรื่องนี้ ก็คือ คนที่บริโภคสิ่งที่ ฮารอมหรือว่าต้องห้ามเนี่ยก็คือเขาจะไม่ได้เข้าสวรรค์เขาจะเป็นเหยื่อของไฟนรก แล้วก็ อามัลอิบาดะห์ของเขาเนี่ยจะไม่ถูกตอบรับ นี่คือสิ่งที่ เป็นห่วง พี่น้องที่เคารพทั้งหลายเพราะ การหยิบยื่นผลประโยชน์ ทรัพย์สินเงินทองนะยิ่งในช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ในช่วงภาวะที่พี่น้องทั้งหลายเนี่ยก็ มีความจำเป็นในเรื่องของเงินทองเนี่ยนี่ก็น่าเห็นใจแต่ สิ่งนี้คือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทดสอบ พวกเราทั้งหลาย เพื่อเราจะได้ หลีกห่าง จากสิ่งที่ต้องห้าม คำว่า ติดสินบนเนี่ย หมายถึงการหยิบยื่น ผลประโยชน์ หรือ ทรัพย์สินเงินทองเนี่ยให้กับผู้หนึ่งผู้ใดเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์หรือตำแหน่ง โดยการเอาเปรียบ คนอื่น หรือโดยการกระทำอันเป็นสิ่งที่ไม่สุจริต นี้คือการ เ, เรียกว่า ให้สินบนหรือว่าติดสินบน แล้วก็รับสินบนเนี่ยคำว่ารับสินบนก็คือการรับผลประโยชน์หรือทรัพย์สินเพื่อ ให้ตนเองได้กระทำสิ่งใดก็ตามที่ผู้ที่ ติดสินบนเนี่ย ตัวหยิบยื่นผลประโยชน์ให้เนี่ยในทางที่ไม่สุจริต ในทางที่ไม่ถูกต้องในทางที่เป็นการเอาเปรียบ คนหนึ่งคนใด อันนี้คือ ผู้รับสินบน การซื้อสิทธิ์ ขายเสียงเนี่ยก็อยู่ในข่าย เขาเรียกว่าติดสินบนและก็เรียกรับสินบนเช่นเดียวกันเพราะว่า ผู้ที่เลือกเนี่ยผู้ที่มีสิทธิ์ในการเลือกผู้แทน ในการเลือก ผู้ที่จะมาเป็นตัวแทนเนี่ยไม่ว่าระดับ ประเทศระดับจังหวัด หรือระดับ อำเภอหมู่บ้านเนี่ย ผู้ที่เลือกเนี่ย เปรียบเสมือนผู้ที่เป็นผู้พิพากษา ที่จะต้องตัดสิน คดีเนี่ยไปตามความถูกต้องยุติธรรม ไม่ลำเอียงนะ ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ก็คือพิจารณาไปตาม คุณสมบัติพิจารณาไปตาม สิ่งที่ เป็นจริง นะ เพราะฉะนั้นการที่เรียกรับ ผลประโยชน์หรือหรือเงินทองเนี่ยเพื่อให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยชนะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย นี้คือการเรียกรับ สินบน และในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งก็คือเป็นการขายเสียง นะก็เรียกว่าเป็นการขายเสียง ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ ได้มีหนังสือนะ จำได้ว่าได้ได้มีหนังสือจาก สำนักจุฬารัฐมนตรีนะ มานานแล้วชี้แจงทุกมัสยิด ห้ามเรื่องการ ซื้อสิทธิ์ขายเสียง แต่ในสังคมปัจจุบันเนี่ยสังคมมุสลิมเราเนี่ยเรื่องซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ย มันมากยิ่งขึ้นนะแม้แต่ในสังคมมุสลิมเราเองเนี่ย ก็มีการรับ รับเงิน เขาเรียกว่า ขายเสียง และในขณะเดียวกันก็คือ ซื้อเสียง ก็มีทุกระดับในการเลือกตั้งอันนี้คือเป็นสิ่งที่ น่าเป็นห่วงนะ ก็เหมือนกับที่ท่านนบีบอกว่าต่อไปจะมียุคยุคหนึ่งเนี่ย มนุษย์เราเนี่ย จะไม่คิดแล้วว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ย ฮารามหรือฮาลาล ก็คือขอให้ได้อย่างเดียวนี่มายุคปัจจุบันนี่ก็ ก็เกิดขึ้นแล้วนะ เอ่อทีนี้เรามาดูหะดีษ จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งได้ มีรายงานจากท่าน อับดุลลอฮ์ บินอัมริน รายงานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้กล่าวไว้ว่าได้ ได้ระบุไว้ว่า อันนะฮู แท้จริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยละอานะรอชี ท่านได้สาปแช่งผู้ที่ติดสินบน วันมุรทชีและผู้ที่เรียกรับสินบน หรือพูดง่ายๆว่าผู้ที่ ซื้อเสียงและผู้ที่ขายเสียง วะรอ วะรออิชา อัลลาซียัสอาบัยนามาและผู้ที่ เป็นตัวเชื่อมระหว่างผู้ที่ให้สินบนหรือว่าผู้รับสินบนหรือว่าเป็นตัวเชื่อมระหว่างผู้ที่ ซื้อเสียงและขายเสียงซึ่ง มาในลักษณะอุวกเนน ที่รับเอาเงินจากผู้ที่ ซื้อเสียงเนี่ยไปให้กับผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง คือเขาเรียกว่า ไปซื้อเสียงนั่นเองอันนี้คือสิ่งที่ อยากจะ ให้พี่น้องเราทั้งหลายนี้ได้ใคร่ครวญ ได้อดทนนะให้ผ่านสิ่งเหล่านี้ไปให้ได้โดยไม่ไม่เรียกรับสิ่งที่เขาหยิบยื่นให้นะ เพราะนั้นคือการติดสินบน เมื่อเรารับเงินมาเนี่ยเท่ากับเราบริโภคในสิ่งที่ต้องห้ามเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบต่อเราในดุนยาและอาคิเราะห์ อย่างที่ได้ กล่าวมาแล้วนะก็วะบิลลาฮิตอฟิก วันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์